ยาย พ่อใหญ่สมเพียงอยู่บ่
บ่อยู่จ้า บ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่ ลาวบ่อยู่
เอ้า ไปไส เอ้า
โอ้ จักว่าลาวไปไหน
เจ้าเฮ็ดหยัง
กินข้าวมาแม่ กินข้าวนำกัน
นั่งนำได้บ่
นั่งได้ กินนำกันได้เลยจ้า
ว่าสิมาหาพ่อใหญ่สมเพียงแหม
ลาวบ่อยู่
เอ้า เจ้าเฮ็ดได้หยังกินนะยาย
แจ่วกับปลา
โอ้ แจ่วปลาแดกติ
กินเมี่ยงพร้อม อ๋อ กินเลยจ้า กินเลย
เอ้า กินได้อยู่ติ
กินได้เลยจ้า บ่ได้ว่า กินเลยจ้า
ดีแท้
ดีตัวจ้า
โอ้ ลาภปากก็ขนาดเนาะ อื้อหือ
เดี๋ยวข่อยโทรหาผัวข่อยก่อนเด้อ
โทรแม่
ข่อยโทรถามให้ว่าลาวอยู่ไหน
ไม่ยังดอก
เออ ข่อยถามให้ว่าลาวอยู่ไหน
โอ้ ลาภปากเลยพอดี หิวข้าวพอดีเลยอย่างวะ ตำแจ่วแซ่บเนาะเจ้าเนาะ
จ้า ฮัลโหลเฒ่า เจ้าอยู่ไหน
เออ บอกไงว่าข่อยมาหา
มีหมู่มาหาเจ้า เจ้าอยู่ไหนเกาะ บ้านหมู่ กินข้าวอยู่ว่าติ
เอากินข้าวด้วยกันเลย
จะไปหากินข้าวบ้านคน เพิ่นเอิ้น เพิ่นก็ได้กิน โอ้ย เขาก็เอิ้นเป็นมารยาทซื่อๆล่ะเฒ่า จะไปหากินข้าวบ้านคน ให้ฮู้จักเกรงใจแน่ เขาเอิ้นมันมีมารยาทซื่อๆ ฮู้จักบ่ ทุกคนต้องมีมารยาทเด้ คนกายไปกายมาต้องเอิ้นกินข้าวเด้เฒ่า เจ้าก็บ่รู้จักหยังเลยเนาะ เฒ่าสิตายแล้วไปหากินข้าวบ้านคน โอ้ กลับมาเด้อ
ให้เรากินโลด เราอยากอ่ะ
เออ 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 เจ้าก็กินโลด ข่อยบ่ได้ว่าเจ้าเด้ เจ้ากินเลยเด้อ
เออ ว่าแต่ว่าเนี่ย
เออ ว่าเป็นเราแน่ แน่ แน่ เว้าอยู่โยกโยก เว้าอยู่โยกโยก เว้าให้ได้ยินอยู่โยกโยก เว้าให้ได้ยินอยู่โยกโยก ยังสิกินอีก เซาเด้อ เซาเด้อ เซากินเด้อ ก็ยังว่าเขาเอิ้นเพื่อมารยาท โปรดเข้าใจ โปรดเข้าใจ แน่
เอายาย แจ่วนี่เจ้าตำเองติ
อ๋อ ข่อยตำเอง กินโลดจ้า แซ่บ กินตามสบายเลยจ้า กินตามสบายเลย
จ้า
มา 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 เขาก็เว้าดีนำจังซั่นล่ะ เจ้าของบ้านในใจนี่เขาด่าพอแฮงแล้ว จักบักสัตว์ จักบักสันดาน เจ้าฮู้บ่ เออ อย่าไปหน้าด้านหน้ามึนกินของเขาแม่ เออ
เจ้าเว้าให้ผัวเจ้าสินะ
ข่อยเว้าให้ผัวข่อยกินเลยจ้า กินเลยจ้า
ก็แต่ว่าแน่
แน่ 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 อ้าว เจ้าคือหน้ามึนอยากกินของคนแท้เฒ่า บ้านก็คือมีอยู่ ฮะ บ้านช่องก็คือมี ได้อึดได้อยากปานนั้นติ เดี๋ยวนี้ไปหากินบ้านคนแหม โอ้ เขียวมาเด้อ ข่อยถ่าอยู่ ให้เซากินซะ เซา เซากิน กินต่อเลยจ้า ข่อยบ่ได้ว่าเจ้าดอก กินต่อเลย
โอ้ อดสว่านี่
แหน่ เอาผู้ใหญ่นี่เปียกข่อย คือข่อยบอกยากบอกมึนแต่เหรอ เขาสิหาว่าเมียบ่สั่งบ่สอนเด้ มาบ้าน แนวกินบ่อึดบ่อยากอยู่บ้านเฮาเนี่ย ข่อยจ่งไว้ถ่าอยู่ แต่ว่าผัวข่อยก็บ่ทันได้กินเด้อจ้ะ ผัวข่อยก็บ่ทันได้กินเทื่อ จ้า แต่ว่าเจ้ากินโลดจ้า แต่ว่าผัวข่อยน่ะบ่ทันได้กินเด้อจ้า
เอาละ กิน เอา ตอนนี้นะ
เซา เออ เออ
เอา จ่งไว้ผัวเจ้ากินซะ ข่อยเจ้าอยาก
เอาเจ้าเซาเลยติ อ๋อ
เกรงใจ
บ่กินต่อเลยติจ้ะ
เกรงใจ
อ๋อ เกรงใจ เออ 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 รู้จักเกรงใจจังซั่นนะแม่ หาหน้าหาลุนเขาสิได้กล้าเอิ้นกินอีก รู้จักบ่
โอ้เนาะ
หาหน้าหาลุนเขาบ่เอิ้นกินอีกเด้ คันเฮ็ดนิสัยแบบเนี้ย เข้าใจบ่ อิ่มแล้วก็หนีแม่ ยังไปนั่งหยังโตมองอยู่หั่นเนาะ โอ้